กลุ่มของเราเป็นกลุ่มสำหรับเต็นท์ cot ในครั้ง
เต็นท์ cot Thailand
ตอนนี้ชอบมากแต่ก่อนไม่อินครับตอนนี้
<laughs>
ของผมจะเน้นนอนสบายครับ แล้วก็เคลื่อนที่ไวครับ
ตอนนี้เหลือ 20%แล้วกัน
20โอ้โห
หายไปวับเลย
หายไป 80%
ใช่ครับผม
มันมีมานานแล้ว
ใช่
เริ่มปีนี้เริ่มเห็นมากขึ้น
มันเคลื่อนย้ายง่ายมากกว่าเก็บง่ายกางง่าย
ครับผม ครับ
เร็วไม่เสียเวลา ผ้าดี มุ้งดีการรับประกันดี
พลาด
ที่เหลือตามเงินใช่ครับ
<laughs> เรา
ครั้งต่อไปถ้าเกิดมีอีกก็อย่าพลาดกันนะครับ
นะโอเค สนับสนุนโดย Notway Outdoor เต็นท์หลังคารถ Rooftop เต็นท์ Full Camp วันนี้ Rare Camping ครับเดินทางกันมาที่เขาใหญ่นะครับ มากันที่ Dog In นะครับ Dog In Camping นะครับปากช่องนี่เองแล้วก็ มางานรวมพลคนใช้เต็นท์ cot นะฮะแต่วันนี้มาหาความรู้กันว่าเต็นท์ cot จริงๆมันเป็นยังไงหรือว่า คนที่ใช้ character คนใช้คนที่ชอบเต็นท์ cot หรือว่าวิถีของ camper แบบที่ใช้เต็นท์ cot เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าเต็นท์ cot วันนี้มีอะไรบ้างและใครมาบ้างมาร่วมงานครั้งนี้ ลักษณะก็คือมันจะแบบเนี่ยฮะ มีในส่วนของ rain cover เนี่ยฮะแต่ละบ้านแต่อะไรเงี้ยแต่ละยี่ห้อนะฮะ Helinox แล้วก็อันนี้ วิดาก็จะมี character ของเขาอยู่ ใช้เต็นท์ cot มานานยังครับ
ทริปนี้เป็นทริปที่3ครับ
ทริปที่3โอ้
ใช่ครับ
ของเรานี่อ๋อเจ๊กล่ะ
ใช่ครับ
นะฮะนี่ทำไมเลือกใช้เต็นท์ cot ครับส่วนตัว
เราชอบที่แบบสายเบายกเก็บง่ายแต่
โอเค ครับเบาจริงนะเห็นเมื่อกี้ยกแบบว่า
ใช่ ใช่แต่อาจจะหาตัวที่มันเหมาะกับเราก็เลยยังเปลี่ยนไปเรื่อยอยู่
ยกย้ายแบบว่า ครับผม ก็มาเจอเนื้อคู่กันแล้วนะวันนี้นะถือว่าเนื้อคู่ไหมหรือว่าดูก่อน
มันยังไม่ได้นอนสักคืนเลยพี่ก็เลยบอกไม่ถูก
เอาล่ะ <laughs> อ๋อยังไม่เข้าหอ
ใช่ครับ
จะเข้าหอหรือเปล่าคืนนี้ แนะนำกลุ่มหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็กลุ่มของเราเป็นกลุ่มที่จะตั้งมาเป็นกลุ่มสำหรับเต็นท์
ครับ
cot ก็คือคนที่ใช้เต็นท์
ครับผม
cot พูดง่ายๆนะครับแต่งานในครั้ง
ครับผมเต็นท์ cot Thailand กลุ่มเราครับ
ใช่ใช่แต่งานในครั้งนี้เราก็มี and friend สำหรับคนที่อยากไม่เคยอยากจะ
อ่านเฟรน มาเห็นอยากมาดูอยากมาชมอยากมา
ใช่ใช่
ให้เราป้ายยา
ใช่บางทีเขาเอ้ยนอนแล้วสบายไหมนอนแล้วลำบากไหมเราก็มากางให้ดูเป็นตัวอย่าง
<laughs> ครับผมครับ ครับ ได้ตอนนี้มีแอดมินกี่คนนะครับมี
มี8ครับ
8มีใครบ้างนะมี
มีก็มีผมชัยเอกนะครับมีคุณส้ม
ครับผม
ครับมีน้องบีทมีเท่
ครับผม ครับผม
มีพี่ชิมีพี่หนุ่ย
ครับผม
มีพี่เอ็กซ์นะครับแล้วก็มีพี่ปูอีกคนหนึ่ง
เขาช่วยกันดูแลอยู่ โอเคมีปูด้วยใช่ป่ะครับ
ครับใช่ใช่
ก็ช่วยกันดูแล ถ้าพูดถึงเต็นท์ cot นะครับเป็นเต็นท์การนอนเต็นท์ที่เป็นเหมือนเตียง มันจะมีลักษณะอยู่คร่าวๆถ้า ดีๆก็ประมาณสัก3ส่วนก็คือในส่วนของเต็นท์1ส่วนที่อยู่ตรงส่วนแบบ cover เขาเรียกคุมในตัวของเตียง แล้วก็2ก็คือตัวเตียงตัว cot แล้วก็3ถ้าจะเป็น option เพิ่มก็คือเป็นลักษณะของ rain cover นะฮะ3ส่วน ส่วนอื่นๆ ใครจะมี shelter มาคุมอีกทีหนึ่งหรือไม่ต้องใช้ rain cover ก็เป็นมุ้ง เป็นเต็นท์นอนก็สุดแล้วแต่สไตล์แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน อันนี้คร่าวๆตามที่เรามีความรู้นะครับถูกผิดยังไง เดี๋ยวเราไปคุยกันหลายๆคนหลายๆมุมมองว่าเขารู้สึกไงกับเต็นท์ cot น้องติแคมป์วัน NR นะครับถือว่าเป็นหนึ่งคนในการรักชอบเต็นท์
ครับ
cot
ใช่
ชอบแค่ไหนครับ
โหตอนเนี้ยชอบมากแต่ก่อนไม่อินครับตอนนี้ <laughs> ชอบมากใช่
<laughs> ทำไมถึงอินให้ผลหน่อย
มัน move ง่ายประหยัดพลังงานครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราใช้พลังงานในการเก็บเต็นท์มาเยอะ
ครับผม ครับผม
พอมาเจอเต็นท์ตัวเนี้ยมันคล่องตัวครับเบา
พูดถึงปีนี้น่าจะมาแรง
ประกอบง่าย ใช่ใช่ครับ
กระแส
ปีนี้มาแรงครับปีนี้มาแรงเพราะเต็นท์ cot เนี่ยมันเหมือนกับว่าตอบโจทย์คนที่รักสันโดษตอบโจทย์กลุ่ม biker
ครับผม
แนว slow อะไรเงี้ยครับใช่
พูดถึงเต็นท์ cot
ครับ
เดิมทีที่มาเขาก็มาทางอเมริกาทางอังกฤษ
ครับผม
มาเนี่ย
ใช่ใช่ครับก็
ก็มา
เดิมทีเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับว่าเตียงสนามเนี่ยใช้ในเรื่องของกองทัพการปฐมพยาบาลอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับผม หน่วยเคลื่อนที่ไวนู่นนี่นั่นนั่นอ่ะ
ใช่ครับ move ไปเร็วอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่มันมีไซซ์ค่อนข้างใหญ่
ครับผมครับผม ครับผม
แล้วก็น้ำหนักเยอะหลังๆก็เริ่มพัฒนาให้มีขนาดเล็กลงแล้วก็เบาขึ้นผมมองว่ามันปลอดภัยนะครับเรื่องการนอนบน
ครับผม มาแรงเหลือเกิน ครับผม
cot เนี่ย
อือฮึ
ในเรื่องของเรื่องน้ำเองหรือว่าเรื่องสัตว์เลื้อยคลานหรือสัตว์มีพิษอะไรเนี่ย
ครับผม หรือว่าลากไม้บางพื้นที่มันไม่เหมาะแต่เต็นท์
อา
cot ไปวางนี่ถือว่าสบายเลย
ใช่ มันจะปรับองศาให้เราโดยอัตโนมัติ
ครับ ครับ ซึ่งบ้านเราถ้ารับรู้กันอยู่คืออีกหนึ่งแบรนด์ที่ทาง แคมป์วัน
แค่วัน ครับ
ดูแลอยู่ถือว่าเป็นแบรนด์ที่
ครับ
โอ้โหแข็งแรงมาก
ก็
ใช่
ถือว่าให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยดีกว่า <chuckles> เบอร์หนึ่งแล้วตอนนี้
เบอร์หนึ่งนะโอเคต้องแนะนำแล้วต้องแนะนำหลายคนอาจจะ
อาใช่ครับ ก็เดี๋ยวพามาดูครับ
คุ้นตาคุ้นเคยกันอยู่นะ
ใช่ครับ
นี่คือเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นตาเขาอ่านว่า
ใช่ครับเจ๊กลาครับเจ๊กลาหรือเจ๊กหลาแล้วแต่สะดวกอ่านก็ได้ครับ
เจ๊กหลา นะฮะ นะฮะใช่ใช่ ทำไมถึงเตะให้เป็น
เป็น
number one อ่ะ
คือเจ๊กหลาเนี่ยเขาเป็น ทีมออกแบบดีไซน์ของโครงสร้าง
ครับผม
DAC ซึ่งเป็นทีมเรียกว่าทีมหลังบ้านของแบรนด์เต็นท์ดังๆหลายๆแบรนด์ใช่ครับ
อ๋อ หลังบ้านเลยคือแบบที่เราเห็นมีอะไรมะเฮลิ
ใช่ครับ อา
โน
The North Face
นอเฟส
Helinox ครับ
ใช่ นะ
Big Agnes Demo อะไรพวกเนี้ยครับ
โอ้ เพราะฉะนั้นเรื่องวัสดุเรื่องการเย็บเรื่องการอะไรเนี่ย
ใช่ครับ โอ้โฮเบอร์หนึ่งเลยครับผมให้
เบอร์หนึ่งเลยเราไว้ใจเขาใช่
แข็งแรง ตอนเนี้ยเขาทดสอบ ในอุโมงค์ลมที่มีหนึ่งเดียวในเอเชียเลยครับ
ครับผม
ที่ประเทศเกาหลีนะครับ
ครับผม
ก็ทดสอบด้วยความเร็วลมเนี่ยอยู่ประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เต็นท์ยังอยู่เอาอยู่สบายครับ
เอาอยู่สบายโอ้โห
จริงๆแล้วเนี่ยหลายหลายท่านยังอาจจะยังไม่ทราบคือเต็นท์ที่ใช้ในกองทัพของสหรัฐอเมริกาที่
ครับ
Light Fighter อะครับ
ครับผม
ก็คือของเจ๊กหลาเป็นคน
เอาเหรอครับ
ทีมดีไซน์ทั้งหมดเลยใช่
โอ้นี่เป็นความรู้เป็นความรู้กันไปก็ถือว่าเป็นซึ่งปีนี้เขาหันมาจับเรื่องเต็นท์
ใช่ครับ
cot โดยตรงเลยเต็นท์
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
กาวโดยตรงเลยใช่
ใช่ครับอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยลาย
ครับ
Black Multicam หรือลาย Multicam เองเนี่ยจริงๆผ้าตัวนี้ก็คือตัวที่นำเข้าจากอเมริกาเลยครับเป็นผ้าลิขสิทธิ์เลยครับใช่ครับใช่
ครับ ไม่ อ๋อเหรออ๋อ
จะมีแค่2ลายนี้ที่เป็นผ้าลิขสิทธิ์ของอเมริกาเลยที่ทางแจ็คหลาเอามาใช้กับตัวเต็นท์คอร์ดตัวนี้
ครับ เป็นส่วนประกอบของเต็นท์เนี่ยนะ
ใช่ครับ
สนับสนุนโดย JPX ที่ 1 เรื่องแอร์เคลื่อนที่
จริงจริงๆผมมานอนเต็นท์ cot อยู่แล้วเพราะว่ามันมีเต็นท์แบบบางตัวที่มันนอนเป็น
อ๋อ
shelter นะแล้วก็เอา cot มานอนข้างใน
ใช่แล้วก็ cot ไปง่ายๆคล่องๆเหตุ
ใช่ก็มีอยู่พักหนึ่งแล้ว
ล่ะเหตุผลอะไรพี่ถึงเลือกเต็นท์ cot หรือว่า ส่วนตัว
เออ ผมว่าเปลี่ยนสำหรับผมนะเปลี่ยนแนวบ้าง
ครับผม เปลี่ยนแนว
ที่ไม่นอนใน inner ในพื้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นเต็นท์ cot บางทีฝนตกอ่ะไอ้พวกเนี้ยสะดวก
สะดวกเขาว่าแบบมัน
เออมันไม่เลอะเทอะไม่เปียก
ไม่เลอะเทอะ
ไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
น้ำหนัก
ได้น้ำหนักได้ได้ครับได้ครับ
ได้เลยนะ ถือว่าเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ค่อยเห็นคน หรือว่าไม่ค่อยได้ไปคุยเพราะว่าเต็นท์ cot เขาจะมาสายโซโล่
ใช่ใช่ใช่
สายแบบสันโดษโน่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้คนสายหรือ
ใช่
on ground แบบเราก็จะ มาใช้เต็นท์ cot กันเยอะขึ้นนะ
เยอะแล้วครับเดี๋ยวนี้ผมว่าเยอะ
ปีนี้เป็นไงพี่คิดว่าแบบผมว่าก็เห็นกระแสมาด้วยนะ
จริงๆจริงๆผมว่ามีคนใช้มาก่อนนานแล้วนะมันไม่ใช่ว่าแบบเพิ่งมาเริ่มปีนี้นะแต่ว่าไม่มีกลุ่ม
มาก่อนนะ ครับผม ไม่มีกลุ่ม
ผมว่าประเด็นคือไม่มีกลุ่มแล้วพอดีน้องๆตั้งกลุ่มกันก็ผมว่าก็เป็น
ไม่มีกลุ่ม เต็นท์ cot Thailand
ใช่พอดีเลยพอดีเลยก็เลยเป็นที่รวมตัวของคน
นะพอดี เห็นปุ๊บหนึ่งจองเลยมาแน่มาแน่มานะมา
ใช่คนใช่ใช่ครับใช่ครับ
พอมาเห็นแล้วมันมีหลากแบรนด์
ใช่หลายแบรนด์ใช่
นะพี่บอล ถ้าพูดถึงพี่บอลมีวิธีการเลือกเต็นท์ cot ส่วนตัวยังไงบ้าง
ก็ ผมว่านะหนึ่ง
ครับผม
เอาไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ cot หรือเต็นท์อะไรก็แล้วแต่เอาที่เรางบประมาณเรา
ครับผม กระเป๋าเราก่อนเช็คตัวเองก่อน
ทำเรา ใช่ ใช่ถ้าเกิดเราไปใช้เต็นท์แพงๆแล้วเราเหนื่อยเนี่ยผมว่าไม่สนุก
ครับผม ไม่สนุก
การกางเต็นท์คือการพักผ่อน
บั่นทอนจิตใจ
ใช่แต่ถ้าเกิดเราแบบเอ้ยมีกำลังเราจะจัดของดีของแพงไม่มีใครว่า
ว่าไปนะ
ใช่แต่อันนี้ไม่ซีเรียส
มาครับผม
ใช้ของราคาถูกไม่ใช่ว่าจะไม่ดีแล้วไปร่วมกับคนอื่นไม่ได้อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เป็นเรื่องที่ผิดถ้าเกิดเรา
ผิด
อย่างบางคนแบบเอ้ยผมใช้เต็นท์ถูกไม่กล้ามางานอย่างเงี้ยผมว่าผิดอย่างเงี้ย
ถูกแพงไม่ว่ากัน ไม่ ไม่ผิดนะเข้าใจผิดแล้วแก้ความคิดซะมาเต็นท์
ใช่ใช่ ใช่ครับ
cot ก็คือเต็นท์ cot แหละครับคุณจะแพงจะอะไรจะสีอะไรจะสกุลอะไรแบรนด์อะไรก็ว่าไปอยู่ที่ความพึงพอใจของตัวเองนะของพี่บอลใช้แบรนด์อะไรครับ
ใช่ครับใช่ครับ วิดาริโดครับ
วิดาใช่วิดาก็ถือว่าปกติตัวนี้ก็
ใช่วิดา ใช่แว่นราคาธรรมดาเลยไม่ได้แพง
ราคาธรรมดาก็ถือว่าเราคุมโทนเราได้มา black เราต้อง
ใช่ครับ
black
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ได้ ดีเป็นครั้งที่หนึ่งพี่
ใช่ครับ
คิดว่าครั้งที่สองที่สามน่าจะเกิดไหมพี่หรือว่ากระแสมันเริ่มมาปีนี้
เออผมถามทีมน้องๆแอดมินน่าจะมีนะครับ
ครับ น่าจะมีนะพี่เนาะอ๋อใช่
ที่ถามน้องๆแอดมินนะครับผมว่าน่าจะมี
ใช่ใช่ใช่ก็ถือว่าจริงอย่างที่พี่บอลบอกคือมันมีมานานแล้ว
ครับ ใช่
นะมีมาตั้งแต่ เอียงสนามการเคลื่อนที่อะไรเงี้ย
นั่นแหละใช่ครับ
แล้วปรับมาใช้เป็น camper แบบเรานะเป็น camping แล้วก็เริ่มปีนี้เริ่มเห็นมากขึ้นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
แล้วก็เป็นรูปร่างเป็นตัวตนมากขึ้นนะก็ถือว่าสนับสนุนกันครับอีกรูปแบบหนึ่งนะพี่นะแล้วก็สบายๆคล่องตัว
ใช่ครับใช่ครับ ครับครับ ครับ
เกาหลีนะ อะไรนะ Solar Cot อะครับ
ครับผมใช่
Solar Cot โอเคใช้มานานยังเต็นท์ cot
อันนี้เพิ่งใช้ทริปแรกเลยพี่ <laughs>
พี่ยังที่แรกเหรออ๋อนี่แอปมาจากเกาหลีเลย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับทำไมถึงชอบตัวนี้หรือไงมีความพิเศษยังไง
คือตัวนี้เนี่ยมันเป็นผ้า PC ผ้ามันหนาแล้วมันก็แบบ
อ๋อ ผ้าหนาผ้าหนา
คือเราตื่นสายได้นิดนึงอ่ะแบบแสงส่องมาแล้วมัน
ครับผม อ๋อก็จะ ตัดแสงให้เราหน่อย
มันตัดแสงได้นิดหน่อย
นะ โอเค Solar Cot นะ
ครับผม
ครับ โอเคแล้วก็เป็นหนึ่งบรรยากาศทำไมชอบเต็นท์ cot ส่วนตัว
ผมว่ามันพกง่ายอ่ะแล้วส่วนตัวผมชอบนอน
นะฮะ
cot อยู่แล้ว
นอน cot อยู่แล้ว
ถ้าเป็นเต็นท์ใหญ่ผมก็นอน cot
นะ
แล้วพอมีเต็นท์ meeting เต็นท์ cot เข้ามาเนี่ยผมก็จัดเต็นท์
มาเลยมาเลยเรามาดูมันลดของใช้ลงเยอะเลยใช่ไหมลดน้ำหนัก
cot เลย ก็ลดได้ระดับหนึ่งเลยครับลดได้เยอะเลย
ระดับหนึ่งเลยนะที่แบบ ปกติเอาเต็นท์ใหญ่ๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะโน่นนี่
ใช่บางทีไปคนเดียวไง
นะโซโล่
ก็เลยแบบ ตัวนี้แหละ
มีหลักในการเลือกใช้เต็นท์
ครับผม
cot ไหม
ก็เอาที่ชอบอะพี่
อ๋อที่ชอบ <laughs>
เอาที่ชอบเลยเอาที่ชอบเลยเอาที่เข้า
ต้องวักเว้นวรรคหน่อยนะ
ใช่ใช่เอาที่ชอบแบบ เข้าที่เข้ากับเราเลยครับ
ที่เข้ากับเรานะใช่ใช่แต่ส่วนเราดูอะไรครับความแข็งแรงหรืออะไรส่วนไหน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เราดูวัสดุความแข็งแรงด้วยนะครับ
ครับผม นะถือว่าดีใจไหมเขามีรวมเต็นท์
ใช่ใช่
cot เราก็คนรักชอบบ้าเต็นท์
อ่าใช่ใช่เป็นโอกาสดีเลยครับเป็นโอกาสดีที่เราแบบเอาคนที่แบบมีความชอบ
cot อยู่พื้นฐาน ครับผม
นะ
เหมือนกัน
มันเหมือนกันมาเจอกันบ้าง
นะ เขาบอกเต็นท์ cot มาปีนี้ คิดว่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับหรือว่าไม่แน่ใจว่า
ไป <laughs> จะมาหรือจะไป
<laughs> เป็นทีมคนโสดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ <laughs> เออ
<laughs> คนชอบโสด <laughs> คนชอบหนีเที่ยว
ใช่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 ครับ
เราใช้คำว่ารวมพลคนใช้เต็นท์ cot
คนใช้เต็นท์ cot ครับ
นะครับครั้งนี้ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งครับ
ก็อยากจะให้พบปะกันนะ
ใช่ครับพี่
วันนี้ถือว่าหลากมากหลายแบรนด์
ใช่หลากหลายแบรนด์เลยครับ
จริงๆเราก็ขึ้นอยู่แล้วว่าไม่จำกัดแบรนด์
ครับพี่
นะหลายคนไม่กล้ามา <laughs> เสียดายเสียดาย
<chuckles> มาได้เลยครับมาได้เลยครับ
อย่าไปคิดนะจริงๆอย่าไปคิดว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะแต่สมมติว่าเราใช้เต็นท์ cot เหมือนกันก็มาได้เลย
ใช่ครับพี่
นะจริงๆมี friend ด้วยซ้ำบางคนก็ไม่ได้เป็นเต็นท์
ใช่ครับครับ
cot เขาก็มาด้วยครั้งนี้ถือว่ากี่เต็นท์ครับโดยรวม
ครับ น่าจะประมาณ30กว่าหลังครับ
30 กว่าเนาะมากันแล้วก็
ครับ
ครั้งหน้าเคยตั้งใจไหมมีอีก
ก็คาดว่าน่าจะมีครับ
การมาเรื่อยๆนะสนุกสนานกันนะมีแนวฝากเป็นข้อคิดหน่อย
ใช่มาเรื่อยๆครับ
เลือกเต็นท์
อ๋อ
cot ที่ดีต้องเป็นยังไงในมุมของเท่ครับ
ของผมจะเน้นนอนสบายครับแล้วก็เคลื่อนที่ไวครับ
แน่นอนสบายนะครับ
ครับผม
เรื่องของแบรนด์วัสดุหรืออะไรมีแนะนำไหมครับ
จริงๆก็ผมใช้หลากหลายทุกแบรนด์ครับพี่
ครับผม
ตั้งแต่ราคาถูกยันราคาแพงเลยครับ
ใช่ใช่ใช่นะก็แล้วแต่ว่ากระเป๋าเราหรือว่าความคงแข็งแรงทนทานเรา
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเต็นท์ cot ผมก็มีหลายแบบเลย
นะก็ นะฮะตัวนี้เขาก็แนะนำเล่น
ครับ อ่ะ
cot กันอยู่ตลอดคนนี้นะ
ครับผม
ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องราวก็ไปดูตัวเองแล้วกันนะครับว่าจะชอบอะไรแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เต็นท์ cot ก็มีหลากหลายสีเนาะ
ครับผมมีหลากหลายสีครับ
บางแบรนด์ก็สีเยอะอะไรเงี้ยก็เลือกใช้กันไปวันนี้ก็เนี่ยดูแนวทางของแอดมินเขาดูครับ เพราะว่าปีนี้มาเต็นท์ cot มา รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ เดี๋ยวฝากดูป้ายตรงนะ
ใช่ครับ
ครั้งแรกอ่ะป้ายประมาณนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวครั้งที่สองเนี่ยป้ายจะเต็มต้นไม้เลย
ครับผม จะเล็กกว่านี้ เดี๋ยวเราตามดูป้ายกันถือว่าเป็นเต็นท์ตัวที่2ที่ยังมีติดเอาไว้หลายคนคิดว่าอย่างนั้นไหมครับผมคิดอย่างนั้นไม่ทราบถูกหรือเปล่า
คือที่ถามมาเป็นเต็นท์ที่สองที่สาม
ที่2ที่3ของคอนเปอร์เป็น
ของคนทั่วไปใช่ใช่ใช่เพราะว่าคงไม่ใช่เต็นท์แรก
นะฮะใช่ก็ถือว่าคล่องตัวกันไปเป็นรสนิยมครับในการแคมป์ของแต่ละท่าน
ใช่ ใช่ครับ
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพ อยู่กับอีกหนึ่งแอดมินเนาะหนึ่งแอดมินครับมานิด
ครับสวัสดีครับผมนี่ ครับผม
ขยัน
ขยันมากขยับมากครับผม
มาก <laughs> อยากให้ตอบจริง <laughs> ขยันมากวันนี้ขยันมากถือว่าหลายกลุ่มทำอยู่อันนี้เป็นกลุ่มใหม่เลยถือว่าเป็นน้องใหม่
แน่นอน หลายกลุ่มเลยครับหลายกลุ่ม น้องใหม่ครับผม
นะกี่เดือนแล้วเนี่ยไม่กี่เดือนเองเนาะตั้ง
ไม่กี่เดือนครับประมาณ 2-3เดือน
นะครับ โดยความตั้งใจเล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงอยากให้เกิดกลุ่มเต็นท์ cot Thailand
คือจริงๆแล้วพวกเราชอบกันก่อนนะชอบกันก่อนแล้วทีนี้รู้สึกว่าเอ้ยอยากจะรวมตัวเพราะว่าอยากจะมีเต็นท์ที่มันเป็นทุกแบรนด์นะไม่แยกย้ายว่า
ครับผม ครับ ครับ ทุกแบรนด์เราย้ำทุกแบรนด์นะครับผมครับ
นะครับผม ทุกแบรนด์ครับผม ในงานนี้ก็จะเห็นว่ามีทุกแบรนด์ตั้งแต่ high-end ยันธรรมดายันพันเดี้ยวก็มีครับผม
ทุกแบรนด์จริงๆครับ โอ นะ
คือเราก็จะเน้นอย่างนั้นแหละครับพี่
ถือว่าน่ารักมาก เพราะอยากให้เป็นชุมชนรวมพล
ใช่ครับ
คนใช้เต็นท์ cot กัน
คือปกติคนนอนเต็นท์ cot อ่ะมันจะแบบนอนคนเดียว
ครับผม
ปีกวิเวกนะครับแต่ว่านี้อยากให้คนปีกวิเวก
ครับผม วันนี้นอนเต็นท์ cot จะไม่เหงา
ไม่เหงาไม่เหงา
เรานอนอ๋อเต็นท์
ครับผม
cot เยอะครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งครับผม
เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ ประสบความสำเร็จ
น่าถือว่าได้รับความปิดแล้วปิดก่อนเวลาเริ่มงานด้วยนะปิดเร็วมากแล้วก็ทุกคนก็มันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นที่บอกว่าโอ้ยมีเต็นท์
เกินคาดครับผมเกินคาดครับ ปิดเร็วมากใช่พี่
cot แล้วมีกลุ่มแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
โดยส่วนตัวครับเรา
ครับพี่
ใช้เต็นท์ cot อยู่แล้ว
ใช้เต็นท์ cot อยู่แล้วครับ
มีแนวไหมมีแนวไหม
ไม่มีครับก็คือเป็นคนชอบหนีเมียไปเที่ยวอยู่แล้ว
<laughs> เอาตรงๆเอาตรง
ครับผม แล้วก็จะนอนคนเดียวเพราะว่าเราไม่อยากขนเยอะนะฮะ
นอนคนเดียว คนเยอะ
ถ้าใครแบบเคยเห็นผมว่าผมขนมาเยอะมากตลอดเวลานะครับผม
ใช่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 
ตอนนี้เราก็เริ่มแก่แล้วครับ
แล้ว เอาแล้วนะตอนนี้มันขนเยอะจริงน้อยลงจริงไหม
น้อยลงครับน้อยลงบางทีมา
จริงไหม ถ้าพูดถึง 100% พอเราเริ่มเปลี่ยนเป็นนอนเต็นท์ cot เนี่ยมันลดมาอีกสักกี่เปอร์เซ็นต์อะ
ผมตอนนี้เหลือ20%แล้วกัน
20โอ้โห
หายไป วับเลย
หายไป 80%
ใช่ครับผม
ให้แนะนำหน่อยแนวในการเลือกซื้อเต็นท์ cot
ในเลือกซื้อเต็นท์
เอาแบบใช่ชี้ทางหน่อย
cot ผมบอกเลยนะ ดูที่งบก่อนนะฮะดูที่งบของเรานะครับแล้วก็อยากซื้ออะไรก็ซื้อเลยนะครับ
งบ ครับผมครับผม
เพราะว่ามันไม่มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะตัวนี้ก็ดีตัวนี้ก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องไปลองกันเองครับผมแต่ว่า
<laughs> ต้องลองต้องลอง
ซื้อมาเลยครับ เราไปลองของเพื่อนไม่ได้ครับ
นะ นะต้องลองด้วยตัวเองต้องลงทะเบียนครับ
ซื้อมาเลย ต้องลงทะเบียน
<laughs> ลงทะเบียน
เข้ามาที่กลุ่มได้ครับผม
หรือเข้ามาในกลุ่ม
เข้ามาในกลุ่มมาหาข้อมูลครับผม
แนะนำกลุ่มมาโปรโมทแนะนำกลุ่มหน่อย
ก็อย่าลืมเข้ามาที่กลุ่มนะครับ cot เต็นท์ไทยแลนด์เต็นท์
เต็นท์ cot
cot ไทยแลนด์ครับผม
เต็นท์ cot Thailand นะครับ แล้วก็มาแล้วก็จะ
ครับเข้ามาหาข้อมูลได้
ได้รับการป้ายยาอย่างเต็มรูปแบบ
พิถีพิถัน
มีห้องยาแยกไว้
มีครับ <laughs>
<laughs> รับยาช่อง3 ช่อง3ช่อง4ช่อง 5 นะล่าสุดลงแบบ1,000
มีให้เลือกทุกรุ่นตั้งแต่แพงยันแบบธรรมดานะครับ
กว่าบาทก็มีนะที่มาเอาลิงก์มาก็ถือว่า
มีครับ มีครับพี่
นี่คือหัวใจของเต็นท์ cot ผมว่าง่ายๆก็คือเอาที่กำลังเรามี
ใช่ใช่ครับ
นะ
ไม่ต้องไปแข่งกับใครครับ ไม่ต้องไปแข่งกับใคร
ได้ นะ วันนี้มีหลายคนเข้าใจผิด
ครับผม
เห็นแบรนด์ใหญ่ๆมา น่าเป็นเรื่องที่แบบต้องทำความเข้าใจใหม่นะจริงแบบเราวัตถุประสงค์เราอยากให้ทุกคน
อ่า ใช่ครับ คือแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวพอเราใช้ของไอ้นี่ไปสักพักหนึ่งอะเราจะอยากได้แบรนด์ใหญ่ๆเองครับเพราะว่าคุณภาพมันก็ต่างกันจริงๆครับผม
ครับ อ๋อ งั้นเป็นแนวหนึ่งผมว่าเริ่มที่มัน
อ่ะพันเดียวได้
อ่ะ อะไรเริ่มไปก่อนแล้วเราค่อยเรียนรู้มันลงทะเบียนที่แรงขึ้นแพงขึ้นแล้วก็สุดท้ายเราก็จะหาตัวที่มันโอเคกับเราที่
ครับผม ใช่ครับ โอเคกับเรา บางคนอาจจะจบที่6,000ก็มีนะครับ
ก็มีไม่ว่ากันบางคนก็จบที่เป็นหมื่นก็มีหรือบางคนสตาร์ทเป็นหมื่น20,000ก็ไม่ว่ากัน
มีครับผม ใช่ครับ ก็ ใช่ครับ
นะก็เอาที่แบบกำลังเรามี
ครับผม
นะโอเคครบถ้วนวันนี้สนุกสนานกันแบบผมว่าเริ่มนะถือว่าได้เริ่มหนึ่งเดี๋ยวครั้งที่ 2ที่3ก็จะตามมาแหละ
อ่า ได้ครับ ครับผมครับ
อนาคตคิดว่ายังไงเต็นท์ cot น่าจะมีรวมใหญ่รวมคิดว่านะผมว่า
ผมคิดว่ามีผมว่าคิดว่ามีครับปีนี้น่าจะมีการ
นะคิดยังไงนะ
meeting ใหญ่อีก
นะผมว่าเพราะมันมี
แน่ๆครับเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกผมว่าครั้งต่อๆไปสมาชิกน่าจะเพิ่มขึ้นครับใช่ถ้าทาง
เพิ่มขึ้น
เจ้าภาพเขาจัดอีกผมก็จะไปร่วมด้วย
ครับผม ครับถ้าเลือกเต็นท์ cot สักหนึ่งหลัง
ครับ
จะดูอะไรเป็นหลักแนะนำหน่อย
ถ้าให้ผมเลือกหนึ่งผมจะเลือกโครงสร้างคุณภาพของโครงสร้างก่อนครับ
โค รงสร้างครับผม
สองก็คือขนาดในการพกพา
ขนาดครับ
ใช่ครับดู material ดูว่า
ในหมายถึงน้ำหนักหมายถึงน้ำหนักนะ
ใช่ครับผมจะดูเรื่องของโครงสร้างก่อน
ครับ ครับผม
ถ้าแข็งแรงคุ้มกับเงินที่เราจ่ายโอเคเราซื้อได้จริงๆมันมีหลากหลายแบรนด์มากตามเขาเรียกตามงบเราเล่นได้เลยครับเล่นได้ทุกทุกแบรนด์มีคุณภาพของตัวเขาเองอยู่แต่ก็ตามงบของเราใช่ครับ
ครับผม นะ นี่คือ หลากหลายแบรนด์นะ ตามงบนะผมว่าใช่ใช่ ครับผมครับ ครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติเลือกดีมันก็ได้อายุยืนยาวมากกว่านี้
อ่าใช่ครับ
โดยอายุหรือว่าโดยซีนโดยอะไรอย่างเงี้ยสัก3 ปี
ได้เลยครับเพราะว่าคือเต็นท์เนี่ยเขาผลิตสดใหม่ไม่มีการ dead stock หรือค้างสต็อกเลยเพิ่งผลิตแบบสดๆเลยครับ
ครับ ปีนี้เดือนนี้ด้วยซ้ำหรืออะไรนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เอามาแล้วก็
ออกเอง
นี่คือถือว่าเป็น trick กันแล้วกันครับก็ดูว่ากำลังเราแค่ไหนแล้วก็สิ่งที่เราต้องการ
ใช่ครับ ไม่มีถูกไม่มีผิด
ถือว่าถ้าถือว่าผมว่าเป็นขั้น advance นะคนเล่นเต็นท์มาในระดับหนึ่งอ่ะมันเหมือนแบบ
อ่า ใช่ใช่ครับ ต้องคนชอบใช่
มีดคู่กายแล้วมีดพกอ่ะ <laughs> นะ
ต้องคนชอบ cot อยู่แล้วนอน cot นอนเปล
สืบทราบมาว่าเต็นท์นี้คือแบบ ราคา
ราคาหลักพันถูกเป็นเต็นท์
หลักพันหลักพันหลักพัน
cot หลักพันที่
เป็นเต็นท์หลักพันที่
คุณภาพดีดีไซน์ลายทหารคือแบบ
นะ
โอเคแหละใครๆก็ชอบกันนะลายแนวมานิแคมราคาโมแนวนี้
นะ เนี่ย ถือว่าเริ่มต้นกันก็ได้
สำหรับเริ่มต้นใช่ครับ
มันมีหลักไหมถ้าจะมีเต็นท์ cot สักหนึ่งหลังในส่วนตัวของเท
มีเต็นท์ cot สักหนึ่งถ้าเอาความชอบส่วนตัวเอาความส่วนตัวผมนะขอแค่เข้าไปแล้วเรามี บ้านเรามันเมืองร้อนเนาะเต็นท์ cot อย่างเราต้องมีตะข่ายมีระบายอากาศดีนิดนึงแค่นั้น
ครับผม อ่ ฮะ
แล้วก็มี rain cover ที่ตัวคุมขึ้นมาที่กันน้ำได้
อ่า สามส่วนเตียงเต็นท์ตาข่ายแล้วก็
แค่นี้ ใช่
rain cover
rain cover แค่นั้น
จบแล้ว
กันน้ำได้จบแล้วราคาเอาที่เราไหวครับ
นะ ที่เราไหวราคามันแล้วแต่กระเป๋าใครค่ะ
หลักพันสองพันสามพันก็ได้ใช่ครับผม
ส่วนใครจะเริ่มว่าเนี่ย ไม่แปลกแล้วก็หลายคนก็น้อยใจไม่ยอมมา
ใช่บางคนก็น้อยใจกลัวไม่มีของแรงไม่จำเป็นไม่จำเป็นครับ
เข้าใจผิดเข้าใจผิดไม่เป็นไรเราเล่นอะไรก็เป็นเรา
ใช่ครับเรายินดีต้อนรับทุกคนอยู่แล้วขอให้มีความชื่นชอบเดียวกันต่อให้ไม่ใช่เต็นท์
นะเป็นคาแรค ใช่ ใช่
cot ก็มาได้งานนี้เราใช่มีโซน friend ด้วยเต็นท์แบบไหนก็มาได้หมด
นะมี friend ด้วยมีโซน friend เขาก็นั่งเนี่ยบางคนก็ว่า เนี่ยเหมือนเดนมาร์กมาลงเห็นไหมพอเป็นกระโจมเป็นกระต้อนมานอนเตียงไม่ดังมีเต็นท์อะไรก็นอนได้
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
นะรวมกัน
ครั้งต่อไปถ้าเกิดมีอีกก็อย่าพลาดกันนะครับ
นะโอเค วันนี้อยู่กับ
แคมป์ซีเคทครับ
นะก็อยู่คุณตูนอยู่กับตูนนะ
หรือไม่ก็แก๊งโลกร้อนผมครับ <laughs> เผาทุกที่ครับ
<laughs> ส่วนตัวชอบเต็นท์ cot
ชอบมันพกง่ายมันเก็บสะดวกมันเคลื่อนย้ายง่ายมากกว่า
ครับผม ครับผมนะ
เคลื่อนย้ายง่ายมันง่ายอ่ะ
ครับ มันง่ายนะ
มันง่ายมันง่าย
มันหนีง่ายครับมันหนีง่ายเพิ่งวางสายไปเมื่อกี้
มันหนีง่าย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
มันง่ายคือเก็บง่ายกางง่ายเร็วไม่เสียเวลา
ครับ ครับผม
ประมาณนี้ครับ
นั่นคือเขาบอกว่าเมื่อใช้เต็นท์ cot อุปกรณ์ภาระเราจะน้อยลง
ใช่ทุกอย่างก็ย่อส่วนตามหมดเลยจากเต็นท์ใหญ่ๆก็ย่อส่วนลงมาหมดเลย
ย่อส่วน ย่อส่วน หมดเลยใช่ไหมครับ
โต๊ะเก้าอี้ก็จะเป็นแบบ
แบบมัน
ที่เก็บง่ายเหมือนกัน
ไม่ต้องเยอะตามเต็นท์
ไม่ต้องเยอะตามเต็นท์ใช่ไม่ต้องเพราะว่ามันขนาดย่อส่วนตามเต็นท์ลงมา
ตามเต็นท์ใช่ใช่ ครับ
ประมาณนี้ครับ
พูดถึงวันนี้โซนเราเป็นกลุ่มเรา
เป็นกลุ่มมาสัก 5-6 เต็นท์7 เต็นท์ครับผม
นะฮะวันนี้ 5-6 เต็นท์มา ก็เดิมทีก็ใช้เต็นท์ cot กันอยู่แล้วเนาะ
ใช่เป็นส่วนมากจะเป็นหลักด้วย
พูดถึง ถ้าแนวในการเลือกเต็นท์ cot อะครับช่วยแนะนำหน่อย
ผ้าดีมุ้งดีการรับประกันดี
ผ้าดี ครับผม ที่เหลือก็เงินในกระเป๋า
สามอย่างนี้ ที่เหลือตามเงินใช่ครับเพราะแต่
<laughs> เอาเงิน
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งถ้าคุณภาพมันมาพร้อมราคาแต่ถามว่าอยากให้มันแพงไหมบางคนก็อาจจะว่าแพงแต่ถ้าดูคุณภาพเนื้องานของแต่ละเต็นท์ที่มันราคาสูงนิดนึง
ครับผม ถูกต้อง อืม ครับผม
มันจะคุ้มมาก
มันจะคุ้ม
มันจะคุ้มมากใช่ครับ
3 ปี 4 ปีคุณจบปัญหาเลย
โอ้ย เกิน
ยาวเกินเนี่ยใช่ใช่ใช่แล้วกลุ่มนี้เล่นของใช้ของกันแบบโอ้โหขนลุกขนพอง
ครับเกินครับ <laughs> ก็ตามแต่ละแบบจะเซตแบบไหน
ได้เลือกอุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้หรืออะไรที่แบบเป็นพ็อปในการใช้ร่วมกับเต็นท์
อ่า
cot ที่แบบคล่องตัวแล้วก็
อ่า
ตรงวัตถุประสงค์จริงๆน่าจะเป็นอะไรแนะนำหน่อยครับ
อย่างเก้าอี้เนี่ยอย่างพวกผมหลักๆก็จะใช้กัน
ส่วน
Helinox ส่วนมากจะ Helinox เพราะว่าเบา
อื มครับ เบาเบาเบา
ส่วนจะเป็น chair one chair two sunset ก็แล้วแต่ลูกค้านั่งสรีระลูกค้า
แล้วแต่ ครับ อื
นั่งแบบไหน
ม ครับผมอืม
ถนัดมากกว่า
ครับผมอืม
ประมาณนี้และส่วนโต๊ะ
โต๊ะก็อย่างผมจะใช้เป็นแผ่นไม้บอร์ด
โอ้โห
จะแบรนด์อะไรก็ว่าไป
อย่างนิดเดียวขากำแค่นี้จบ
แล้วก็ใช่แล้วก็ขาตั้งกล้องบานจบ
จบโอ้
ลังใบหนึ่ง
ครับผมใช่ใช่
จบไฟดวงหนึ่งจบครับ
ใช่เพราะจริงๆไม่ได้นอน
นะครับ
อ้าว
<laughs> แค่นี้จบแล้วครับ
<laughs> นะ
ครบหมดแล้ว
ก็ถือมันง่ายขึ้นมันเบาขึ้น
ใช่ครับ
เขาบอกปีนี้มา
มาแน่นอนครับ
แน่นอนพูดถึงเต็นท์ cot งั้นต้องรีบมีครอบครองไว้หรือว่าใจเย็นๆหรือว่าต้องดูอะไรวะแนะนำยังไงดีครับ
เต็นท์ cot มาแน่นอน ไม่ต้องรอครับติดไว้สักหลังได้ใช้แน่นอน
ดีเลยแต่ถือว่าเป็นเต็นท์หลัง2หลัง3สำหรับ camper อย่างเรา
ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
และจะใช้บ่อยกว่าเต็นท์ใหญ่อีก
โอ้
จริงๆครับ ไปกับเพื่อนก็สะดวกแต่ถ้าสองคนอาจจะไปเต็นท์ใหญ่แต่ถ้าเวลาเราแบบไปกับเพื่อนจอยกับเพื่อน
ครับ ครับ
หิ้วติดหลังรถไว้ได้เลย
ครับนะผมว่านอนห้องรับแขกได้เลยครับกรณีไม่ได้นอนบนห้อง
<laughs>
<laughs> อันนี้เอามาเลย
แต่ ห้องรับแขกจะไม่ได้จอยกับเพื่อนไงครับ
อ๋อ หรือว่าไปอยู่ๆปุ๊บปั๊บไปบ้านเพื่อนไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องที่นอน
ถูกป่ะครับ มีมาเองครับ
ปุ๊บไม่เปิดมาปุ๊บปั๊บ
เพราะว่าถ้าอย่างเต็นท์ cot ของผมเนี่ย
ครับผม
ถ้าไม่กางเตียง
ครับผม
ก็นอนกับพื้นได้เลย
ได้เลยมัน
วางกับพื้นได้เลยครับ
มันโซโล่มันสบายอยู่แล้ว
วางกับพื้นได้เลย ส่วนเรื่องกันน้ำก็ตามคุณภาพอยู่ละ
นะก็ โอ้โหผมว่าไม่ต้องพูดถึงมันก็มีฟังก์ชันโน่นนี่นั่นนั่นตามมาของมันอยู่แล้วนะตามราคา
100% ใช่ถูกต้องครับ ใช่ถูกต้องครับ
นะครับ
ฝากเพจ Camp Secret ด้วยครับผม
ครับส่วนใหญ่เราหมกมุ่นอยู่กับเรื่องอะไรครับ
camper เนี่ย camping นี่แหละ แคมป์ล้วนๆครับ
<laughs> แคมป์ล้วนๆนะก็
อยู่ในสายเลือดครับ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่แคมป์บ้านไม่อยู่ครับ <laughs> น้ำไฟที่บ้านนี่จะราคาถูกไม่กี่ร้อยแค่เสียค่าภาษีเล็กน้อย
ไม่กี่ร้อยครับไม่กี่ร้อย แต่ค่าแคมป์
เป็นหมื่น <laughs> ค่าอุปกรณ์ไม่ต้องพูดถึง
<laughs>
ก็เป็นครั้งแรกนะครับของรวมพลคนใช้เต็นท์ cot นะครับเต็นท์ cot Thailand นะครับได้รู้ถึงนิสัยใจคอคนใช้เต็นท์ cot หรือว่าวิธีการเลือกเต็นท์เล็กๆเบาๆกันนะครับฝากติดตามกลุ่มด้วยแล้วกันนะครับเต็นท์ cot Thailand นะครับเข้าไปดูใน Facebook เผื่อข้างหน้าคุณอาจจะมาเป็นสมาชิกกับเขาแล้วก็เลือกใช้เต็นท์ cot อย่างถูกต้อง แล้วก็มีความสุขกันไปนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับรายการ Rare Camping นะครับทางเพจ Campster นะครับ Campster นี่ครับหรือว่าทางทีวีก็ MVTV Channel นะครับก็ติดตามเราได้ทุกวันเสาร์ 10 โมงเช้านะครับทุกวันเสาร์ 10 โมงเช้าวันนี้หมดเวลาแล้วครับท่องเที่ยวแคมปิ้งอย่างมีความสุขครับไว้เจอคราวหน้าครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
Slide to the left, slide to the right. Rock with me, baby, we can do this all night. Slide to the left, slide to the right. Come on, come on, come on. Yeah, slide to the left, slide to the right. Rock with me, baby, we can do this all night. Slide to the left, slide to the right. Come on, come on, come on. Hey, slide to the left, slide to the right. Rock with me, baby, we can do this all night. Slide to the left, slide to the right. Come on, come on, come on. Yeah, slide to the left, slide to the right. Rock with me, baby, we can do this all night. Slide to the left, slide to the right. Come on, come on, come on.